สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะทำขนมรังผึ้งสูตรนี้ทำง่ายๆเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็ผสมแป้งก่อนค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ห้าสิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าว ห้าสิบ กรัม เกลือป่นอีกเล็กน้อย ไข่ไก่ หนึ่งฟอง แล้วก็กะทิอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมนะคะ ส่วนของกะทิแบ่งใส่ครึ่งเดียวก่อนค่ะ จากนั้นก็นวดผสมให้เข้ากันดีก่อนนะคะ น้ำตาลมะพร้าวกับแป้งละลายดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงฟู หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือให้หมดค่ะ ข้าวโพดต้มสุก หนึ่งฝัก ฝานเนื้อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มะพร้าวอ่อนขูดเส้นแบบนี้ค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็จะพักแป้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ วอร์มเตาอบให้ร้อนก่อนนะคะ จากนั้นก็ทาน้ำมันบางๆ ทั้งด้านล่างและก็ด้านบน หยอดแป้งให้เต็มพิมพ์นะคะ แต่ไม่ให้หนา เพราะเวลาที่ขนมสุกแล้วนะคะ แป้งก็จะฟูขึ้นมาอีก บางครั้งเตาก็จะดีดออกได้นะคะ เราจะหยอดแป้งแค่บางๆพอค่ะ ปิดฝารอสัญญาณไฟ พอสุกแล้วก็จะได้เนื้อเหลืองประมาณนี้เลยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ บ้านเราไม่มีพิมพ์ ขนมรังผึ้งนะคะ ก็จะใช้เตาวาฟเฟิลแบบนี้แทนค่ะ เนื้อแป้งจะนุ่มหอมน่ากินมากๆ เพื่อนๆลองทำกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายๆ ส่วนผสมก็น้อยค่ะ ถ้าทำเยอะๆก็คูณสูตรได้เลยนะคะ สูตรนี้จะหวานกำลังดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานกว่านี้ก็เพิ่มน้ำตาลได้นะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ